อินทผลัมเป็นผลไม้มหัศจรรย์ที่มีรสชาติที่หวานนะคะ แต่มากด้วยคุณประโยชน์มากมาย เป็นผลไม้ที่มีไขมันต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอล มีพลังงานสูง จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดความอ้วน เพราะช่วยให้อิ่มท้องนานค่ะ แถมยังมีไฟเบอร์สูงอีกด้วยนะคะ จึงเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพอย่างมากค่ะ แต่หลายคนนะคะที่เคยลองชิมอินทผลัมผลสดครั้งแรก แต่ก็ไปเจอกับสายพันธุ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน เพราะจะมีรสฝาดมากค่ะ จึงทำให้ไม่ชอบผลไม้ชนิดนี้กันไปเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะพาไปชิมอินทผลัมที่สวนปางหนาอินทผลัมบนพื้นที่ สามสิบ ไร่ตั้งอยู่บ้านรวมชัยหมู่ สิบ ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ อินทผลัมของสวนปางหนา รสชาติกรอบหวานเนื้อแน่นแทบไม่มีรสฝาดหลงเหลืออยู่เลยค่ะ เพราะทุกสายพันธุ์ที่นี่นำเข้าจากแลบต่างประเทศ และเป็นต้นกล้าเนื้อเยื่อทั้งหมดทำให้รสชาติคงที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่อยากจะให้ทุกท่านมาลองชิมนะคะ นั่นก็คือโคเนซี่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์เนื้อเยื่อนำเข้ามาจากประเทศเจ้าของพันธุ์โดยตรง นั่นคือนำเข้ามาจากประเทศอิหร่านค่ะ มีเพียง สองร้อย ต้นทั่วประเทศในรุ่นแรกที่นำเข้ามาค่ะ และ ห้า ต้นปลูกอยู่ในสวนปางหนาแห่งนี้นั่นเองค่ะ ปลูกและดูแลกันมา แปด ปีเต็ม ปีนี้ปีแรกที่จะให้ชาวลำปางได้ชิมกว่า สิบ สายพันธุ์ภายในสวน พันธุ์เด่นๆทุกสายพันธุ์มีที่นี่ครบทุกสายพันธุ์ค่ะ และวันนี้อายุครบ หนึ่งร้อยสามสิบ วันแล้ว พร้อมรับประทานผลสดแล้วค่ะ แต่แต่ก่อนจะกินนะคะ ฟังเจ้าของสวนมาบอกเคล็ดลับการกินอย่างถูกวิธีเพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยกันก่อนค่ะ
อืม อินทผลัมเนี่ย มีวิธีกินด้วย
มีครับ
อ่ากิน กินยังไงคะ
กินคือกัดตามยาวหัวท้ายอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าหัวท้ายเขาหวานไม่เท่ากัน แล้วก็กัดทีหนึ่งครึ่งลูกนะครับ
อ่ะ
พอกัดไปแล้วเคี้ยวคำแรกเคี้ยวให้นานๆ เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ
อ่าอ่า
ความหวานก็จะค่อยซึมออกมานะครับ
ค่ะ อ่ะ ทดสอบอ่ะ
ลองนะครับ
แนวยาวนะคะ แนวยาวนะคะ อ๋อ ก็คือหายไปครึ่งลูก ค่ะ ความหวานจะอยู่หัว
หัวกับอยู่อยู่ที่ท้ายนะครับ
อ๋อ ความหวานจะอยู่ที่ท้าย
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ท้ายเราจะไล่ไปหาที่หัวนะครับ เรากัดแบบนี้พอเคี้ยวเข้าไปรสชาติเขาจะเอ่อคลุกเคล้าและอย่ากลมกล่อมฮะ
อืม จะหวาน
ครับหวาน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ อ่าลองชิมลองชิม อันนี้อะไรนะคะ สายพันธุ์อะไรนะคะ
โคไนซี่ครับ
โคไนซี่อ่ะ จริงๆคือการเก็บเนี่ยจะอีกประมาณยี่สิบวันนะจะเก็บได้สำหรับคนที่ชอบหวานหวานจะจัดแต่ตอนนี้ร้อยยี่สิบวันเดี๋ยวจะลองชิมรสชาติดูก่อนนะคะว่าจะรสหวานขนาดไหนนะคะ
อืม หวาน
ต้องกัดด้านนี้ด้านยาว
ทีละครึ่งลูก
อืม
หวานด้วยกรอบด้วย ไม่ผ่าด้วยนะ
อืม อืม
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
หวานหวานหวาน
หวานค่ะหวาน กรอบด้วย
แต่ร้อย สำหรับคนที่แบบไม่ไม่ชอบหวานมากอะค่ะตอนนี้คือคือดิฉันเองไม่ชอบหวานมากขนาดนี้ก็คือได้แล้วนะ
ได้แล้ว
หวานหวานหวานมากค่ะ
ได้หวานเจ้าหวาน
ถ้าอีก ยี่สิบวันนี่สงสัยจะเหมือนน้ำตาลเลยอะค่ะประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะตัวนี้หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ หวานนะ
หวานค่ะ
ไม่ติดฝาดเลยค่ะ
บะติดค่ะ อร่อย
และสำหรับเกษตรกรที่กำลังมองหาพืชเศรษฐกิจ อินทผลัมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ ลองแวะมาปรึกษากับทางสวนปางหนาอินทผลัมกันดูก่อนค่ะ
อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับแล้วก็ชอบแดดนะครับ
แล้วก็ดินที่นี่ก็เป็นดินภูเขาไฟ
สามสิบไร่นะครับมีอินทผลัมอยู่ราวๆหกร้อยต้นนะครับทั้งหมดราวๆสิบสายพันธุ์นะครับหลักๆก็จะเป็นบาฮีเหลืองนะครับของ ดี พี ดี นะครับเป็นพันธุ์เหลืองที่เหลือก็จะเป็นสีแดงนะครับก็จะมีโคเนซี่นะครับต้นที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็
จี ทู
จี ทู นะครับต้นที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ
บาฮีแดง
บาฮีแดงอัมเอสดาฮานนะครับที่สวนของเราเนี่ยดินอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็แดดดีนะฮะแล้วก็น้ำดีขนาดลูกเขาจะใหญ่นะครับประมาณลูกเท่าเหรียญสิบบาทนะครับเป็นรสชาติที่หวานกรอบแล้วก็ติดฝาดแบบน้อยถึงน้อยมากนะครับทานง่ายนะครับแม้แต่ว่าลูกที่อมเขียวก็มีฝาดแบบนิดๆนะครับแค่เฝื่อนเองแล้วก็ลูกเหลืองก็กรอบฉ่ำอร่อยครับ
อัมเอดาฮาน
และอย่าลืมนะคะ ทางสวนจะเปิดให้เข้าชมชิมอินทผลัมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษจากสวนกันไปยาวๆจนกว่าผลผลิตจะหมดกันเลยค่ะ
สำหรับคนที่สนใจที่จะเข้ามาสวนมาซื้อที่สวนเลยนะคะ โปรปังๆของเราก็บาฮีเหลืองจะเหลือกิโลละสองร้อยค่ะ ส่วนสายพันธุ์สีแดงของเราก็มีโคไนซี่อัมเอดาฮานบาฮีแดงก็จะเหลือกิโลละสามร้อยค่ะ แต่ต้องมาที่สวนนะคะ สามารถ ติดตามได้ที่เพจสวนปางหนาอินทผลัมมีจำหน่ายที่ ในหน้าสวนเลย แล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่กาดนั่งก้อมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นี้เป็นต้นไป จะจัดโปรจุกๆให้คนลำปางได้รู้จักสวนปางหนาอินทผลัมนะเจ้า มาชิมกันมาช็อปกันที่สวนได้เลย ในราคาบาฮีเหลืองกิโลละสองร้อยบาทค่ะ ราคาหน้าสวน จนกว่าผลผลิตเราจะหมดสวนเจ้า